สวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook YouTube และ TikTok โหนกระแสนะครับวันนี้ดินพาคุณผู้ชมทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีติดตามข่าวที่มีแม่ของเด็กชายป.1 อายุ 7 ขวบเท่านั้นเองนะครับมาร้องเรียนกับคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งบอกว่าถูกครูประจำชั้นเนี่ยตีเข้าไปที่หลังครับคุณผู้ชมตีเข้าไปหนักขนาดไหนคุณผู้ชมลองดูภาพนะครับเนี่ยตีเข้าไปที่ด้านหลังนี่เป็นสภาพที่เกิดขึ้นหลังจากที่โดนตีนะครับก็จะเห็นว่าที่ด้านหลังเนี่ยบวมช้ำหนักมากแล้วไม่ได้แค่จุดเดียวนะครับคือเป็นวงกว้างเป็นห้อเลือดนะครับหนักมากขนาดนี้ก็เป็นเหตุผลที่ต้องออกมาร้องเรียนนะครับคุณผู้ชมยังไม่จบแค่นี้นะครับนอกจากภาพที่เห็นเนี่ยคือพอตีไปแล้วเนี่ยนะครับแม่ของเด็กก็จะไปแจ้งความดำเนินคดีแต่ก็มีความพยายามที่จะหยุดการไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับลองขึ้นมานะครับทางครูโรงเรียนแล้วก็ผู้อำนวยการเนี่ยนะครับก็มีการติดต่อยังไงบ้างนะครับอันนี้ตามข้อมูลที่เปิดเผยออกมาจากทางเป็นหนึ่งนะครับคุณผู้ชมคือทางครูที่เป็นคนตีเนี่ยนะครับตีหลังเด็กเนี่ยก็บอกว่ามีการเสนอชดเชยเงินให้ 2,000 บาทครับแต่ต้องแลกกับการไม่ไปแจ้งความดำเนินคดีนะห้ามนะ ส่วนผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับก็บอกว่าคุณแม่เนี่ยอยากจะได้อะไรนะครับเขียนมาเลยเป็นข้อๆแต่ให้แค่5ข้อนะอยากจะได้อะไรเขียนมานะครับแต่ก็ต้องแลกกับการที่ไม่ไปแจ้งความดำเนินคดีต้องไม่ให้เรื่องเนี่ยไปถึงตำรวจส่วนทางโรงเรียนเนี่ยนะครับตามข้อมูลก็บอกว่ามีความพยายามติดต่อไปทางยายของเด็กนะครับบอกว่าเนี่ยให้ไปช่วยพูดกับทางแม่ของเด็กหน่อยนะครับมีความพยายามในการกดดันเพื่อที่จะไม่ให้ไปแจ้งความดำเนินคดีก็คือตีแล้วนะครับมีการบาดเจ็บแล้วปิดเรื่องเงียบแล้วนะครับก็ไม่อยากให้เรื่องนี้ไปถึงตำรวจด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะโดนแจ้งข้อกล่าวหาต่างๆด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเราจะมาติดตามในวันนี้นะครับเพราะว่าคุณต้นอ้อเนี่ยก็พาแม่ของเด็กนะครับเข้ามาร้องเรียนนะครับโดยตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่จังหวัดชลบุรีอยู่ระหว่างการพูดคุยเจรจาและในทางฝั่งของครูเนี่ยก็มาด้วยนะครับคือเหตุผลที่ครูเนี่ยตีเด็กคนนี้นะครับคุณผู้ชมเด็กป.1 อายุ7 ขวบเองแล้วบาดแผลตามสภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยหนักมากนะคือเขาบอกว่าโมโหแต่ว่าโมโหเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณครูเขาออกมานะเดี๋ยวจะยื่นไมค์โหนกระแสถามเขาสดๆเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เดี๋ยวเราจะได้ฟังกันสดๆนะครับคุณผู้ชมและนอกจากนี้นะคุณผู้ชมอย่างที่ดินบอกว่ามีความพยายามไปกดดันในฝั่งของคุณยายให้มาบอกแม่ของเด็กหน่อยเถอะบอกว่าอย่าไปแจ้งความดำเนินคดีเลยมีคลิปเสียงนะครับหลังจากที่ทางฝั่งญาติอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเขารู้ว่าแม่ของเด็กเนี่ยไปร้องเรียนกับคุณต้นอ้อและจะมีการไปแจ้งความดำเนินคดีจะ ให้ ขึ้นสู่ตำรวจนะครับคุณผู้ชมคลิปเสียงนี้นะครับชัดเจนมากว่ามีความพยายามในการที่จะอยากให้หยุดเรื่องนี้ไม่อยากให้ทางคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งเนี่ยเข้ามายุ่งลองฟังเสียงดูครับ
พี่รู้ไหมว่าเด็กเนี่ยเขามีพรบคุ้มครอง พี่รู้ไหมคะ
ใช่ไงก็ตอนนี้มีพรบคุ้มครองขนาดหมาแมวยังมีเลยพี่
ใช่แล้วทำไมถึงไม่ให้เอาเรื่องครูคะหนูไม่ได้สนใจนะว่าแม่เขามีสิทธิ์จะเรียกค่าสินไหม คุณพี่ฟังก่อนคุณพี่ฟังก่อนแม่เขามีสิทธิ์จะเรียกค่าสินไหมจากโรงเรียน
แต่คือเขา
แม่เขามีสิทธิ์จะแจ้งความคดีอาญา ต่อให้เขารับเงินค่ายามาแล้วแต่แม่ก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีได้ค่ะต่อให้แม่ไม่แจ้งความแต่หน่วยงานภาครัฐก็แจ้งความได้ค่ะเพราะมันเป็นคดีอาญาครูไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเด็กแล้วทำไมคุณยายหรือทางบ้านให้ยอมความคะหนูไม่เข้าใจ
ไม่ใช่ เพราะว่าเขาคือเราอยากตัดปัญหาตรงว่าเขาให้เราไปแล้วเรา
อ้าวแล้วทำไมคนที่บ้านไม่คิดจะปกป้องเด็กคนนี้บ้างเลยเหรอคะ
อ้าวก็ หลานเหมือนกันนะคะทำไมคุณพูดแบบนี้คุณพูดแบบ
อ้าวถ้าปกป้องแล้วทำไมคุณไม่เอาผิดคุณครูล่ะคะทำไมปล่อยแค่ว่ารับเงิน 3,000 แล้วจบเหรอ
คุณดูเลยเนี่ย <laughs> จ้ะมันก็เป็นตามกระบวนการกฎหมายไปเนาะ
ใช่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมทางบ้านถึงไม่ปกป้องเด็กคนนึงบอกว่ารับเงินแล้วก็จบเหรอคะ แต่เด็กถูกกระทำจากโรงเรียนค่ะแล้วเราก็ไม่ปกป้องโรงเรียนด้วยไม่ได้ปกป้องครูด้วย
จ้า โอเคจ้ะจ้ะ
ค่ะก็ตามนั้นแหละค่ะ
จ้ะจ้ะ อ่ะ
พี่รู้
เสียงที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นการสนทนาของในฝั่งญาติที่ไม่เห็นด้วยที่แม่ของเด็กเนี่ยจะไปแจ้งความดำเนินคดีที่จะไปร้องขอให้คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องนี้และตอนนี้ผอ.ออกมาจากห้องเจรจาแล้วพยายามไปสัมภาษณ์เขากันนะครับ
อ่ะ
เรื่องว่าแบบเด็ก
ว่ามีการลงโทษเด็กซึ่ง
โดนคุณครูคนนี้ตีเนี่ยค่ะ
ตามกระทรวงศึกษาธิการจริงๆแล้วไม่สมควรที่จะลงโทษเด็กอย่างนี้ค่ะท่านผอ ช่วยชี้แจงหน่อยได้ไหมคะ
ในโรงเรียนมีความรุนแรงในลักษณะแบบนี้ไหมคะท่านผอ.
กรณีนี้เป็นกรณีแรกหรือเปล่าคะที่มีการลงโทษเด็กแบบนี้ในโรงเรียนเราอะค่ะ
แล้วท่านผอ.ได้แบบได้ ชวนของญาติเข้ามาไหมคะ
แล้วหลังจากนี้จะมีการดำเนินการยังไงอะคะในเมื่อทางผู้ปกครองเองก็ยังรู้สึกไม่โอเคกับแนวทางปฏิบัติของผอ.อะค่ะ
เห็นว่าจะมีการแจ้งความแม่ของเด็กเหรอคะคุณผอ.ค่อยเดินครับเดี๋ยวล้มครับ แล้วจะมีแจ้งความแม่ของเด็กไหมคะท่านผอ.
ที่เราบอกว่าจะแจ้งความในเรื่องกรรโชกทรัพย์อะค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นท่านผอ.นะครับที่เราพยายามที่จะถามคำถามพยายามจะสอบถามเพื่อที่จะให้เขาชี้แจงบ้างบางส่วนแต่ว่าทางผอ.แล้วก็คุณครูเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับฉะนั้นเราก็คงต้องยึดจากเสียงสัมภาษณ์นะครับของทางคุณแม่นะครับแล้วก็คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งที่ออกมาเปิดเผยผลสำหรับการเจรจาที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะร้องมาทางเพจเราบอกว่าลูกชายวัย7 ขวบนะคะอยู่ป.6 เรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีป.1 ขออภัยด้วยป.1 บอกว่าคุณครูเนี่ยนะคะมีการทำโทษเด็กก็คือวันนั้นเนี่ยน้องนั่งทำงานนะคะแล้วก็คุณครูก็เหมือนน่าจะไม่พอใจในการเด็กที่ทำงานช้าหรือว่าทำงานไม่ได้ส่งคุณครูก็เลยมีการฟาดไปที่หลัง4 ครั้ง ซึ่งกลับมาบ้านเนี่ย แม่เนี่ยเป็นคนเห็นเองว่าเด็กเนี่ยมีรอยฟกช้ำซึ่งคุณครูไม่ได้แจ้งแม่ก็เลยส่งรูปไปถามคุณครูซึ่งทางโรงเรียนเขาก็คุยกันแหละแล้วก็มีการจะชดใช้ เงินค่ารักษาพยาบาลเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทซึ่งตอนนั้นแม่ก็รู้สึกว่าเขายังไม่ได้รับความเป็นธรรมเท่าที่ควรเขาก็เลยมาร้องเรียนเราซึ่งเราก็แนะนำเขาว่าควรไปแจ้งความก่อนว่าจะดำเนินคดีไหมหรืออะไรยังไงแล้วก็เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะประสานเจ้าหน้าที่พมจ.ที่ชลบุรีเนี่ยเข้ามาร่วมพูดคุยว่าจะหาทางออกยังไงว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเพราะเราก็ต้องการฟังจากทางโรงเรียนด้วยนะคะแต่ว่าด้วยทั้งหมดทั้งมวลจะเหตุผลอะไรก็ตามแต่เด็กจะทำผิดหรือทำงานช้าส่งล่าช้าเนี่ยตามกฎกระทรวงเนี่ยนะคะคุณครูเนี่ยที่บรรจุข้าราชการแล้วเนี่ยคุณก็ต้องรู้ดีอยู่แล้วว่ากฎกระทรวงเขาไม่ให้ทำร้ายเด็กถูกไหมคะมันก็ต้องมีวิธีการอื่นพอเราได้รับเรื่องมาเราก็ประสานปุ๊บเนี่ย พอเราลงเพจไปเนี่ยก็มีทางญาติของน้องเนี่ยของคุณแม่เนี่ยทักมาต่อว่าเกี่ยวกับแม่ซึ่งเราบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นปัญหาครอบครัวคุณแล้วแม่จะไปทำพฤติกรรมอะไรในครอบครัวจะไปยืมเงินคนในครอบครัวหรือจะแบบอะไรมันก็เป็นเรื่องของคุณแต่เราโฟกัสที่ตัวเด็กว่าเด็กถูกทำร้ายจริงไหมเราถามครอบครัวว่าเด็กถูกทำร้ายจริงไหมล่ะถูกจริงแต่เขาจ่ายมา 2,000 3,000 แล้วก็คือจบไหมเราก็เฮ้ยทำไมทางญาติเขาคิดอย่างนี้ทำไมคุณไม่โฟกัสที่เด็กคุณบอกว่าคุณก็รักหลานเหมือนกันแต่ทำไมคุณบอกว่ารับเงินมาแล้วก็จบสิทำไมต้องไปว่าคุณครูด้วยคุณครูเขามาขอโทษแล้วก็จบสิกลับกลายเป็นว่ามาต่อว่าแม่เด็กเราก็อ้าวมันต้องมีเรื่องอะไรอีกหรือเปล่าพอมาวันนี้นะคะพอมาวันนี้ทางโรงเรียนเนี่ย ซึ่งเราไม่ได้รู้เลยว่าเขาจะพาญาติมาด้วยซึ่งเราต้องการคุยแต่กับแม่กับโรงเรียนถูกไหมคะแต่การที่คุณเอาคู่กรณีของแม่ที่เขามีปัญหากันในครอบครัวเนี่ยมาเผชิญหน้ากันเนี่ยแล้วเอาเรื่องในครอบครัวมาเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ ครูตีเด็กมันคนละส่วนกันเอามาเผชิญหน้ากันก็มีปากเสียงกันในห้องอ่ะ แล้วเนี่ยทางนี้เขาก็กลัวญาติเขาเพราะว่าญาติเขาโทรไปด่าเขาตั้งแต่เมื่อคืน แล้วตอนเช้าก็โทรมาด่าอีก บอกว่าจะไปกับคุณครูจะไปแจ้งความแจ้งความอะไรอ่ะแจ้งความจับแม่เด็กที่เขาออกมาปกป้องลูกเหรอ ซึ่งเรามองว่ามันคนละประเด็นนะ ทำไมผอ.โรงเรียนไม่แยกก่อนว่านั่นคือเรื่องของครอบครัวเขา โรงเรียนกำลังทำอะไรอยู่ ปกป้องในสิ่งที่คุณกระทำความผิดเหรอ คุณจะชักแม่น้ำทั้งห้าพูดถึงพฤติกรรมนั่นนู่นอ๋อคุณเคยดูแลเด็กคนนี้มาเราเข้าใจในบริบทที่คุณดูแลลูกศิษย์ค่ะแต่คุณมีสิทธิ์ตีเด็กไหม คุณจะหาเหตุผลอย่างอื่นๆมาเป็นองค์ประกอบว่าอ๋อในสิ่งที่คุณทำมันไม่ผิดหรอหรือมันผิดน้อยมันไม่ใช่ นะคะกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ครูเองเนี่ยก็เครียด คุณครูที่เราทราบมาครูก็ท้องเราเข้าใจในมุมของคุณครูนะเราไม่ได้บอกว่าเรามาวันนี้เราจะต้องเอาตะบี้ตะบันเอาแบบกันถึงตายไม่ใช่แต่โรงเรียนหรือคุณครูต้องแสดงความรับผิดชอบอย่างบริสุทธิ์ใจค่ะไม่ใช่ไปเข้าทางย่าของเด็กยายของเด็กญาติของเด็กที่เขาไม่ถูกกันกับแม่เด็กแล้วให้เขามารุมมาตุ้มกันอยู่ในเนี้ยมันถูกไหมอ่ะ อันนี้เราไม่โอเคเลย เมื่อกี้ก็ได้มีการแยกกันแล้วแยกศึกกันไปแล้ว พอมาถึงปุ๊บอ่ะโอเคคุยกันแม่เขาก็เห็นใจคุณครูที่อ่ะเขาก็ท้อง ก็เราถึงบอกว่าทำไมไม่ให้ครูกับแม่เขาคุยกัน จะไปดึงคนนอกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับในการดูแลเด็กที่มีสิทธิปกครองเด็กเข้ามาทำไม เอาคนที่บ้านที่มีปัญหากันเข้ามาคุกคามฝ่ายนี้ทำไม อันนี้ไม่โทษครูนะตอนนี้โทษผอ.โรงเรียน
อืม
แล้วคุณบอกว่าคุณจะแจ้งความแม่บอกว่าแม่คุกคามคุณครู คืออะไร
ครูเขายอมรับไหมว่าเขาตีจริงๆแล้วเขา
เขายอมรับ
ตีเพราะอะไรครับ
ก็เหมือนทำโทษอะค่ะว่าเด็กอะส่งงานล่าช้าเขาก็ยอมรับวันนั้นเขาอาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดด้วยจากอาการที่เขาท้องหรือเปล่า ซึ่งเราคุยกับครูสองคนเนาะ
ค่ะ
ครูเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเขายอมรับผิดทุกอย่าง
จริง ครูค่อนข้างที่จะเครียดด้วยซ้ำ
เขาเครียดค่ะแต่ว่าด้วยที่เขาอาจจะเป็นผู้บังคับบัญชาที่ต้องฟังผอ.โรงเรียนว่าต้องทำแบบไหนผอ.ไปหาผู้ปกครองไม่ใช่ผู้ปกครองสิยาย ไปขอโทษยายไม่อยากให้เอาเรื่อง
เหมือนกลัวความผิดอะ
ยายก็มาด่านี่ โทรมาด่านี่ตั้งแต่เมื่อคืนทักมาทางเพจเราเมื่อคืนเที่ยงคืน เราบอกเราไม่สนใจนะคุณจะมีปัญหาอะไรกันเราไม่สน พอมาวันนี้ก็เอามาเผชิญหน้ากันเพื่ออะไร มันก็บานปลายสิคะ
ล่าสุดจากการที่คุยกันภายในข้อสรุปมันเป็นยังไงคะทั้งตัวผอเองผู้เสียหายเองค่ะคุณครูเองเงี้ยค่ะ
ก็ส่วนทางผอ.เราไม่คุยอ่ะเราก็คงจะต้องทำหนังสือร้องไปที่กระทรวงศึกษาธิการให้ตรวจสอบผอ.คนนี้สักหน่อย
อืม
เพราะมีการบอกว่าจะดำเนินคดีแม่
เขาบอกจะดำเนินในคดีอะไรคะ
คุกคามกรรโชก
กรรโชกทรัพย์เพราะว่า
ก็เดี๋ยวไปว่ากันอันนั้นเพราะเดี๋ยวเราจะต้องให้กระทรวงตรวจสอบอันนี้ในมุมของเป็นหนึ่งนะคะที่จะยื่นไม่เกี่ยวกับแม่แต่ว่าในส่วนของข้อตกลงที่เขาคุยกัน
อืม
อันนี้ก็
อ่ะก็นิดนึงก็คือข้อตกลงก็คือว่าคือจริงๆแม่เขาอะที่มีลูก4
ให้ทางพมจ. ดีกว่า
คนที่เรียนอยู่โรงเรียนนี้เขาก็มีความคุ้นเคยแล้วก็รู้ว่าคือจริงๆครูเขาก็ปรารถนาดีกับเด็กอะนะคะเพราะว่าเด็กไม่ได้ส่งงานแต่ว่าวิธีการทำโทษอะมันก็คือไปตีไงพอตีแล้วมันก็เห็นร่องรอยมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วทั้งตามพรบคุ้มครองเด็กนะคะแล้วก็ทั้งตามกฎกระทรวงของกระทรวงศึกษานะคะทีนี้ก็เลยตกลงกันว่าคือก็เห็นใจครูเพราะครูท้องด้วยก็เลยว่าแม่เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ ช่วยเหลือเงินเพื่อที่จะแบบเอาไปเป็นทุนการศึกษาของลูกต่อไปก็ลงเขาเรียกอะไรนะเหมือนกับเป็นข้อตกลงกันว่าก็จะสิ้นสุดกันแค่ตรงนี้ค่ะก็คือเขาก็จ่ายเงินเยียวยาให้ ค่ะเพราะได้มาอยู่แล้ว3,000ใช่ไหมคะอันนี้ก็จ่ายค่าเยียวยาเพื่อเอาไปเป็นทุนการศึกษาลูกอีก7,000ก็รวมเป็น10,000ค่ะ
อืม
ค่ะ
คุณแม่คะหลังจากนี้จะยังให้น้องศึกษาต่อที่โรงเรียนนี้หรือเปล่าคะ
อ่า
ให้ค่ะ
อืม
ก็คือแต่ขอให้คุณครูดูแลน้องดีกว่านี้
อืม
และไม่ทำร้ายน้องแบบนี้อีก
คุณแม่ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่าเราเริ่มเห็นบาดแผลลูกจากอะไร
คือวันนั้นเป็นคืนวันศุกร์ค่ะ คืนวันศุกร์ที่น้องเลิกเรียนมาน้องกินข้าวแล้วเสื้อน้องล่นลงมาทางด้านไหล่ ด้านซ้าย มันมีรอยช้ำ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเราก็ถามน้องน้องก็บอกน้องไม่รู้เราก็เลยน้องจริงๆอ่ะน้องตอบว่าน้องอ่ะโดนมดกัดเพื่อปกป้องครู หนูก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่รอยมดกัด หนูก็เลยส่งไปให้ครู ครูถึงตอบว่าครูเป็นคนทำ เราย้อนให้หนูอะถามน้องว่าได้ถามน้องหรือยังว่าทำเพราะอะไร
อืม
เขาบอกว่าทำเพราะไม่ได้ทำงานส่ง หนูก็เลยถามครูย้อนกลับไปว่า ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอต้องตีกี่ครั้งถึงช้ำขนาดนี้แล้วทำเพราะอะไรเขาตอบมาแค่ว่าทำเพราะโมโหค่ะ
อืม หลังจากที่ได้มาคุยกับคุณครูในวันนี้แล้วเขามีการยอมรับผิดหรือว่าได้มีการขอโทษเราเพิ่มเติมไหมคะถึงกรณีที่เขาเคยพูดถึงก่อนหน้านี้
เขายอมรับผิดค่ะแต่ยังไม่ได้ขอโทษหนูเพิ่มเติม
อืม
แล้วจำนวนเงินนี่คือเขาได้ชดเชยให้ใครอะคะเห็นบอก2,000
อืม
บาท
อืมๆที่บอกว่ามีผอให้
อืม
อันนั้นให้เป็นค่าพาน้องไปหาหมอ
เขาให้กับเราหรือให้กับญาติ
ใช่ค่ะให้กับหนูให้ทางหนูค่ะ
ทั้งหมดจำนวนเงินเท่าไหร่2,000หรือสาม
2,000
สอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผอให้ 1,000
ผอให้อีก 1,000
ก็เป็น 3,000
3,000ค่ะ
เพื่อพาน้องไปหาหมอ
อืม
ครับแต่ว่าการให้เงินน่ะเขาบอกด้วยไหมว่าแลกกับการที่เราจะต้องไม่ไปแจ้งความ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
เขาบอกเลย
ตั้งแต่
ใช่
ใคร
ใคร
แรก
เป็นคนพูดอะคะ
เป็นคนบอกครับ
ผอค่ะ
ผอเป็นคนพูด
อืมเขาพูดกับเราว่ายังไงพี่ในวันที่เขาให้เงินเรามา
คือวันที่หนูพาน้องไปหาหมอเนาะคือหนูขอใบรับรองแพทย์ทางคลินิก
อืม
พาน้องไปคลินิก
อืม
แล้วหนูขอใบรับรองแพทย์แต่ทางคลินิกบอกว่าถ้าขอใบรับรองแพทย์เขาให้ไม่ได้ถ้าเพราะว่ามันต้องถึงโรงพยาบาล คือต้องพาน้องไปตรวจร่างกายเพื่อเอาให้เรื่องถึงตำรวจ
อืม
ซึ่งหนูแจ้งผอไปผอเลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรไม่เอาใบรับรองแพทย์ แต่ขอให้พาน้องหาหมอ
อืม อืม
จริงๆค่ะ
อืม
ผอได้บอกด้วยไหมครับว่าให้เขียนมาเป็นข้อข้อห้าข้อว่าเราต้องการอะไรนี่คือเขาบอกเราเลย
ใช่ค่ะ บอก ใช่ค่ะ
แล้วได้เขียนไปไหมครับ
ไม่ได้เขียนเลยค่ะ คือเขาพยายามจะให้หนูอะ
หยุดไม่ให้ไปแจ้งความ
ใช่ไม่ให้หนูแจ้งไม่ให้หนูแจ้งความเขาแล้วก็ไม่ให้หนู แบบว่าเขาพยายามจะ ยังไงอะ ยัดเยียดให้หนูอะ เอาเงินยัดเยียดความผิดตรงนี้ของเขาให้หนู
อืม
ครับวันนี้ที่มีการ
แต่หนูไม่รับ
ครับ วันนี้ที่มีการคุยอะครับคุณแม่ยังกังวลจุดไหนไหมครับเพราะว่าผอเองก็ดูจะ
พอ
ฟ้องด้วย
อันนี้หนูก็กังวลค่ะเพราะว่าน้องยังเรียนอยู่ที่นี่อีกตั้ง5 ปีแล้วลูกหนู4 คนทั้งหมดอีก ซึ่งมันหนูไม่แน่ใจเลยว่ามันจะเกิดขึ้นอีกไหม
คุณแม่คะรบกวนถามนิดนึงปกติแล้วลูกเราอยู่กับเราถูกไหมคะเราเป็นคนเลี้ยงเอง
ค่ะค่ะ
แล้วฝั่งทางฝั่งญาติที่เรามีปัญหาด้วยเขามามีบทบาทอะไรตรงนี้อะค่ะ
คือทางผอเข้าไปหาที่บ้านค่ะ
อืม
เข้าไปเขาเป็นจะเป็นคุยคนหนึ่งเข้าไปเชิญแม่ไปคุยที่โรงเรียนเรื่องนี้
อืม อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้แม่ไม่ทราบ พอแม่ทราบแม่กลับเขาเหมือนทำนองว่า ด่าหนู ว่าไม่ให้หนูว่าเอาเรื่องครู
อืม
ซึ่งหนูไม่หนูก็บอกแล้ววันนั้นว่าหนูไม่ยอม เขาก็เลยด่าตั้งแต่คืนนั้นยันทุกวันเนี้ยเมื่อคืนนี้เที่ยงคืนก็ยังโทรมาด่า
เขาว่าเราทำนองไหนบ้างอะพี่
แรงค่ะ
อืม
คือแบบ ให้หนูจบให้ได้อะคือด่าหนูให้หนูจบให้ได้ว่าหนูอะเป็น แม่ อย่างนั้น
พูดได้พูดเลย
แม่ดอกทองอะ
อืม คืออย่างนี้พอมันมีปัญหาเรื่องเงินเข้ามาเราคิดว่าเพราะอะไรเขาถึงพยายามให้เราจบกับฝั่งนั้น ตลอดเลย
หนูอันนี้หนูไม่แน่ใจคือเหมือนแบบว่าทำนองว่าเหมือนเขาต้องไปคุยอะไรกันซึ่งหนูไม่รู้ อันนี้หนูไม่รู้
ย้อน
หมายถึงว่าเขามีการพูดคุยกันแยกไปจากเราเหรอคะ
จริงๆใช่ ใช่ค่ะ
ย้อนไปที่ตอน3,000ที่เขาให้เราเรารับถูกไหม
ใช่เขาหนูอะทีแรกหนูไม่ได้เป็นคนยื่นข้อเสนอตรงนี้ไปนะเขาให้หนูมาเอง
อืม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  แล้วเราก็รับถูกปะเขาได้บอกนะตอนนั้นเขาได้บอกเงื่อนไขไหมว่า
ใช่ค่ะ
ว่า 3,000 อืม
ถ้ารับไปแล้ว ไม่ต้องแจ้งความนะไม่ต้องดำเนินคดีนะ
ผอโทรมาคุยค่ะว่าไม่ให้ใช่
หลังจากที่เรารับ
คือเรารับมาก่อนแล้วแล้วทางผอก็โทรมาบอกว่าถ้าเอาเงินตรงนี้ไปแล้วก็ต้องไม่มีการแจ้งความเราได้เงินส่วนนั้นไปคืนเขาไหมคะหรือว่าก็ยังเก็บไว้อยู่
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือหนูพาน้องหาหมอเลยค่ะอีกวันหนึ่ง
ซึ่งตอนนั้นเรารับเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็
อืม
ใช่
อืม
แล้วพอมาเกิดที่ว่าเขา เอาแม่มา มันกลายเป็นว่า
อืม
ทุกอย่างมันมาตกอยู่ที่หนูหมดเลย
อืม ก่อนหน้านี้
เหมือนทางโรงเรียนเหมือนทางผอต้องการให้แม่อะ
กดดันทางนี้
มากดดันหนู
ใช่
ก่อนหน้า
ให้หนูยอม
ก่อนหน้านี้น้องเคยมีพฤติกรรมแบบไม่อยากไปโรงเรียนหรือ
ไม่ค่ะ
ไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
น้องเป็นเด็กเรียนดี
น้องเรียนดีหัวดี
อืมแล้วทำไมน้องทำไมถึงทางครูถึงอ้างว่าน้องไม่ทำการบ้าน
ค่ะ คืออันนี้เหมือนอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าที่เขาพูดอ่ะหนูก็ไม่รู้ว่ามันจริงเท่าไหร่
อืมอืม
เพราะว่าหนูไม่ได้เห็นเอง
อืม
ใช่
น้องสภาพจิตใจตอนนี้ของน้องเป็นไงบ้างคะ
น้องซึมค่ะ
อืม
อืม
น้องซึมแต่เหมือนน้องบางทีน้องก็ไม่กล้าเล่นกับเพื่อนไม่กล้าเล่นอะไรแบบนี้เพราะว่าน้องเป็นเด็กเงียบอยู่แล้วแล้วมาโดนแบบนี้อีก
อืม
ซึ่งจิตใจน้องตอนนี้หนูก็พยายาม พาน้องไปนู่นไปนี่อยู่
เท่าที่คุยกับกันข้างในความรู้สึกเราตอนนี้มันโอเคขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
อืม
ตอนนี้ยัง
เรารู้สึกยังไงบ้างคะพี่หลังจากที่ได้คุยกับเขาเรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้น
เบื้องต้นอืม
ความรู้สึกมันก็ยังเหมือนเดิม
อืมมันยังไม่เคลียร์
มันไม่เคลียร์ใช่
ทั้งหมด
มันไม่เคลียร์เพราะว่าตอนนี้ทางแม่เนี่ยกังวลเรื่องญาติพี่น้องเขามาคุกคามแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่พมจ.เนี่ยจะพาเขาไปลงบันทึกประจำวันในส่วนของญาติที่ผอ.เนี่ยนำมาพามาวันนี้ เนี่ยแหละที่เราถามว่าพามาทำอะไรในเมื่อเขาไม่ถูกกันมันคนละประเด็นกัน หลังจากนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ทำข้อตกลงเสร็จแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่จะพาแม่ไปลงบันทึกประจำวันสองเรื่องต้องแยกประเด็นก่อนในส่วนของเรื่องเด็กโอเคเราเขาตกลงกันได้แต่ในส่วนหลังจากนี้ไปเนี่ยชีวิตเขาที่จะต้องถูกญาติพี่น้องคุกคามหรือไม่อันนี้ก็ต้องลงบันทึกประจำวันไปก่อนคือให้ทางครอบครัวเขาเข้าใจได้ว่ากฎหมายมันมีนะถึงจะเป็นคนในครอบครัวแต่คุณเอาหลายๆประเด็นมารวมกันเอาเรื่องที่เขามีปัญหากันนะ ให้มันมาจบตรงนี้มันไม่ได้ แล้วผอ.ไปเจรจากับทางครอบครัวเพื่อให้ทางนั้นมากดดันทางนี้มันก็ไม่ถูก ถ้าคุณแสดงความบริสุทธิ์ใจรับผิดชอบจริงๆมันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย นั่นแหละค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เขาจะไม่ได้ส่ง
พี่ พี่เราจะยื่นตรวจสอบผอเลยไหมครับ
ใช่ค่ะพี่จะยื่น
คุณแม่ขอเบอร์คุณแม่ไว้ให้หนูหน่อย
ตรวจสอบวินัย
แม่หนูขอเบอร์หน่อย
ถูกต้อง
นะ
พี่ยังถามว่าเป็นผอจริงไหม
ใช่
คือพฤติกรรมเนี่ยพฤติกรรมของเขาเนี่ย
คุณ
เหมือนพยายามที่จะบ่ายเบี่ยงความผิด
งั้นพี่เอาเบอร์หนูแล้วพี่เข้ามา
อืม
คือจริงๆอ่ะมันมีความผิดอยู่แล้วล่ะค่ะโรงเรียนเนี่ยคุณครูทำร้ายเด็กอ่ะมีความผิดอยู่แล้วแ
ใช่
พี่โทรเข้ามาโรงเรียน
ต่เหมือนพยายามว่าให้ผิดน้อยลงหรือไม่ให้ผิดเลยมัน
แต่ ใช่ค่ะเพราะว่าน้อง
อืม
มีเนื้อความ
หนูเลิกกับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าตามหาเนื้อความทางนี้เขาก็มีเนื้อความจริงๆเรื่องมันน่าจะจบตั้งแต่ 3,000
ทางพ่อของลูก
แต่เพราะว่าผอไปคุยกับทางญาติ
กับทางฝั่งญาติ
ใช่ใช่
และทำให้ทางญาติเนี่ยกดดันมาทางนี้
กดดันทางนี้
ทางนี้เขาก็มีเนื้อความว่าเขาไม่ยอมด้วยก็ได้เพราะว่าเขารู้สึกว่า ทางโรงเรียนน่ะ
คือเขากลัวนะ
กลัวแล้วไง
ทางนี้เขากลัวนะ
อ่า
เมื่อกี้บุกมาแบบบุกมาเลยอ่ะ
จริงๆเรื่องนี้น่ะถ้าให้ญาติคุยอ่ะ กับให้น้องกับคุณครูแล้วก็พมจ
มันจะไม่มีปัญหา
จบถ้าผอไม่เอาญาติมาแล้วผอไม่
ว่าตะกี้ก็จบแล้วถูกไหมครับ
จบแล้วค่ะ
ถูกแล้ว
สำหรับประเด็นของเด็ก
จ้ะ
ถูก
จบแล้ว
จ้ะ
ต้อง
มีการเยียวยาเพิ่ม
อืม
คือประเด็นของครูกับแม่เนี่ยมันคุยกันได้
คุยได้
แต่ผอ.ดันไปเอาญาติมา
อืม
ซึ่งน้องเนี่ยเขากังวลอยู่แล้วเพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วอะ
อืม
ที่เขาคุกคามมาตลอด
ขอบคุณนะครับอ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับจากการที่เรามาติดตามนะครับกรณีที่แม่ของเด็กป.1 นะครับอายุ7ขวบเข้ามาร้องเรียนกับคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งนะครับหลังจากที่ถูกครูเนี่ยตีที่หลังแล้วก็เกิดการบวมช้ำนะครับเป็นห้อเลือดนะครับวันนี้การเจรจาดูจะเป็นผลในแง่ของการเยียวยารักษานะครับเป็นกรณีของน้องที่ถูกตีนะครับแต่ว่าก็มีประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมานะครับหลังจากที่ผอ.ของโรงเรียนเนี่ยนะครับได้พาญาติอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งยายนะครับซึ่งไม่อยากให้ทางแม่ของเด็กเนี่ยไปร้องเรียนหรือว่าไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องติดตามแต่ว่าทางคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งเนี่ยก็ยืนยันว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีการยื่นตรวจสอบวินัยผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้ด้วยนะครับเราจะติดตามความคืบหน้านี้ต่อไปนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับแต่ก็ยืนยันนะครับจากทางที่คุณแม่บอกนะครับที่ดินถามไว้ช่วงต้นของการ Live สดนะครับว่ามีการให้ระบุออกมา5ข้อนะครับว่าต้องการอะไรบ้างนะครับเพื่อแลกกับการที่จะไม่ไปแจ้งความดำเนินคดีแต่ว่าสุดท้ายคุณแม่ก็ไม่ได้ระบุออกไปเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือการความยุติธรรมที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวของลูกของเขาเองนะครับคุณผู้ชมเราติดตามกันต่อถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวดินรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าไม่อยากพลาดนะครับข่าวสารที่เราติดตามรายงานสดนะครับบางวันเราก็รายงานสดจากพื้นที่ต่างๆนะครับหรือว่าข่าวที่เป็นกระแสคุณผู้ชมกดติดตามกับดินแล้วก็ทีมข่าวโหนกระแสได้นะครับทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ของโหนกระแสนี่แหละนะครับขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพบกันใน Live ครั้งหน้าจะเป็นประเด็นไหนก็รอติดตามนะครับวันนี้สวัสดีครับ